อันยอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel อิ่มอิมนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้ว วันนี้อิมอ่ะจะพาทุกคนไปฝึกงานที่ออฟฟิศด้วยกันนะคะ ที่ไปฝึกงานเนี่ยก็คือมีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปทำโปรเจกต์ที่ออฟฟิศเนาะ ก็เลยจะต้องไปกันออกกองกัน แต่ว่าอิมอ่ะก็จะทำตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะทุกคน วันนี้นะคะมีเซอร์ไพรส์ด้วยก็คือมีแขกรับเชิญตัวน้อยๆ มาด้วยเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าจะเป็นใครกัน เดี๋ยวจะสายและนัดเพื่อนไว้เก้าโมงเดี๋ยวอิมออกเดินทางก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันที่นู่นครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야.
มายี
ดูหน้าน้องดิ
อุ้ยอุ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย
มายีดูหน้าน้องมาลีดิ
อุ้ย อุ้ยใส่สร้อยมาด้วย นี่นะคะ คือแขกรับเชิญของเรา แขกรับเชิญตัวน้อย ดูดิ กลัวเหรอ กลัวเหรอ
ดูหน้าดิ
กลัวเหรอ สั่นเลย อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งหมดแล้ว โบ๊ะเบ๊ะอร่อยไหมนี่ขอมือ ขอมือข้างนี้ ขอมือหน่อย ขอมืออีกข้างหนึ่ง
มันสูงไปปะเฮ้ย
ไฮไฟ
ถ้าถ่ายมันสูงไปปะ
แต่ว่าต้องถ่ายแบบให้เห็นถึงขาที่ยืดอ่ะ สูงไปนะ เออ สูงไป
ไม่กูใช้ของกูนะ
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら、心は進化するよもっともっと。
คนท้อง
คนท้อง
คนท้องค่ะ
ตายทั้งกลม
<laughs> ยังไม่ตาย
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำหนักขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นแน่นอน
แน่นอน
ไม่ต้องชั่งเลย
ไม่ต้องชั่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จำพี่ได้ไหม กระโดดเลย จำได้ไหมจำได้ไหม ไปยัง ไปยัง บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเรา เลิกฝึกงานแล้วค่ะก็กำลังจะเดินไปหน้าปากซอย เพื่อจะกลับหอค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปหอเนี่ยเราจะไปแวะที่อื่นก่อนแต่ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะไปแวะที่ไหน ถึงแล้วนะคะร้านต้นไม้ที่เราจะมาดูต้นไม้กัน
Do you wanna know? So, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because
อยากได้ไม้ดอกอ่ะ
อยู่ข้างหน้าปะ
เอออยากได้ไม้ดอกแต่ว่าอยากได้มันที่มันตายง่ายๆเพราะว่า อิมอ่ะ
ตายง่ายๆหรือตายยาก
ตายยากๆดิเพราะว่าที่เลี้ยงอยู่อ่ะน้องแคสเปอร์อ่ะได้ตายเรียบร้อยแล้ว แล้วคือแสงห้องอิมอ่ะมันไม่ตกกระทบถึงเลยก็เลยอยากได้ที่แบบมันไม่ต้องโดนแสงมาก
ๆเออมาดู
เดี๋ยวไปดู
Me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts cannot lie, and it feels so right. It's like your love has gotten to me.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนกระป๋อแล้วเดี๋ยวจะ นั่งกระป๋อคนละสิบบาทจะไปที่หอค่ะเดี๋ยวเจอกันที่หอ
Baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I
ชวิงก็ถึงห้องกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้ว แต่จะเรามาจะมาลงต้นไม้น้องต้นไม้ต้นใหม่กันดีกว่า เดี๋ยว ดูนะคะว่าอิมซื้อต้นอะไรมา นี่นะคะต้นไม้ต้นใหม่ของอิมคือต้นโป๊ยเซียนค่ะ เป็นน้องโป๊ยเซียนสีแดง เดี๋ยวจะเอาไปไว้ข้างนอกกับเพื่อนๆเนาะ ค่ะ นี่ น้องมาอยู่ด้วยกันสามต้น ก็มีน้องแคสเปอร์ที่ตายไปเนาะ นี่ศพน้องยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย นี่ศพน้อง บ๊ายบายนะ ค่ะก็เดี๋ยวจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้อิมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อิมด้วย อิมจะทำคลิปมาลงให้ทุกคนดูกันบ่อยๆนะคะ อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้อิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ